สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบกับเฮากะอยู่ให้เมื่อหน้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เมื่อวานนี้เฮาก็ได้เก็บหมักแตงขายเนาะพี่น้อง ก็เก็บตอนเช้านะก็ได้สองแสนปลายพี่น้องแล้วก็เก็บตอนแรกอีกก็ได้หวังประมาณ สองแสนนี่แหละพี่น้องสองแสนปลายๆนี่แหละเนาะ รวมทั้งหมดก็ตกอยู่สามสี่แสนนี่แหละพี่น้อง ก็บ่ฮอดพันบาทดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าพันหนึ่งมันตกอยู่หกแสนเนาะหกแสนปลาย ก็เฮาได้เก็บไปแล้วพี่น้องสี่แสนเนาะเพิ่นก็ให้ซาซาบิวก็เอาไปให้บ่าวจำพรแล้วก็ปันกันคนละสองแสนพี่น้อง เพราะว่าสบิวก็เอาทุนนั่นแหละเนาะเพราะว่าสบิวเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อนั่นแหละพี่น้องสบิวออกทุนเพิ่นออกแฮงเนาะ แล้วก็มื้อนี้สบิวก็สิขึ้นไปเพิ่นพี่น้องขึ้นไปเบิ่งหมักโมเนาะเพราะว่าเพิ่นก็พากันโฮดหมักโมคั่วหมักโมอยู่หน้าเทิงพุ่นแหละพี่น้องบ่ได้หนีแต่สวนหมักโมอีพ่อกับบ่าวจำพรเนาะก็มื้อนี้สบิวก็ออกมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เมื่อวานนี้ไปขายหมักโมเออหมักโมไปขายหมักแตงให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้ขายดีเนาะเพราะว่า บ้านสบิวเพิ่นก็บ่ได้ทันได้ปลูกหั้นแหละพี่น้องเขาเจ้าเฮาก็เริ่มปลูกเนาะ ก็เดี๋ยวสบิวก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกให้ใหญ่พี่น้องเพราะว่าสบิวก็ยังบ่ทันได้มีทุนเนาะทุนบ่หลายหั้นแหละพี่น้องก็เลยอ่าเอาไว้ขายหมักแตงตัวนั้นแล้วสิมาลงทุนอีกให้ใหญ่เนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำนองของเฮาก็ หลายพอสมควรหั้นนะทุกคนก็เลย สิปลูกอีกเนาะสิปลูกหมักโมพี่น้องหรือว่าสิปลูกหมักแตงสบิวก็ ยังบ่ฮู้นำอ่าอีพ่อกับบ่าวจำพรเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะพี่น้องเพราะว่าสบิวน่ะ ปลูกบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลูกอ่า เขาเอิ้นว่าอิหยังพี่น้องปลูกพี่สัง ปลูกพี่สังปลูกของกินบ่ลุบ่งามบ่อันดกบ่นาคืออีพ่อเนาะสบิวหั้นได้แต่ฮดช่อยเพิ่นเนาะพี่น้องฮดกะเพิ่นก็เอาได้เพิ่นฮดพี่น้อง เพิ่นเสียบท่อแล้วก็ฮดเนาะสบิวก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเพราะว่าสบิวก็สิท่าแต่รอ ไปขายให้เพิ่นเนาะถ้าหมักโมเป็นหมากก็สิเอาไปขายพี่น้องนั่งขายในเฮือนนั่นแหละเนาะสบิวก็สิได้เป็นแม่ค้าแหละพี่น้องก็สบิวก็อยากอ่าขายเครื่องอยู่พี่น้อง แต่ก็งบเฮามันบ่หลายเนาะก็เลย ซักพุ่นวิทย์พี่ซักพี่วิทย์พุ่นหั่นแหละพี่เอ้ยน้องเอ้ย เดี๋ยวสบิวก็สิให้เบิ่งให้ที่ สิเฮ็ดต่อไปเนาะ นี่เด้พี่น้อง ให้ใหญ่นี่บ่จำพรเพิ่นก็ บ่ทันมีงบดอกพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีเงินมาลงทุนเท่าไหร่เงินเพิ่นบ่หลายเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็รอให้อันขายหมักแตงหมักโมก็ย้านแบบว่า มันสิหล้าหั้นแหละพี่น้องย้านบ่ทันบ้านทันเมืองหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็สิเอาข้าวไปขายแล้วก็สิไปซื้อในหมักแตงหรือในหมักโมมาลงทุนหั้นนะเนาะพี่น้อง เฮ็ดนาก็ต้องขายข้าวเนาะพออึดมาแล้วก็เพราะว่าพี่น้องเอ้ยหากเฮ็ดได้ซ้ำมันจำเป็นเฮาก็ขายเนาะ ถ้าบ่จำเป็นเฮาก็บ่ขายดอกพี่น้องถ้าจำเป็นเฮาสิซื้อเครื่องมาลงทุนมาปลูกเนาะ ถ้าได้ทุนได้ฮอนมาเฮาก็ซื้อข้าว ให้นะเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นก็สิเฮ็ดคือกันพี่น้องแต่เพิ่นยังบ่มีงบเนาะ เพิ่นสิรอให้ขายมักโมมักแตงกับมันก็คือสิซ่าเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาจั่งใดแหละพี่น้องสาวบิวก็ บ่มีทุนให้เพิ่นเนาะ นี่ ไดนี่ก็ยัง มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้พี่น้องเพิ่นคอย support หั้นแหละเนาะ เพิ่นก็มักด้านนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยอ่าส่งเสริมหรือว่าให้เฮาเฮ็ดหั้นแหละพี่น้องก็ต้องขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นบ่เคยถิ้มบ่เคยปะเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังพี่น้องบ่ว่าน้องนี่เพิ่นก็เฮ็ดให้เนาะพี่น้องก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้กงม่วงสบิวก็นะ ดีดีแต่อย่างหนึ่งที่เฮาบ่ได้หาพากันหามน้ำฮดพี่น้อง คันหามน้ำฮดนี่โอ้ยบ่นั่น บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย ดู อันนี้อีพ่อเพิ่นจูดเนาะเพิ่นสิพากันปลูกหรือว่าจั่งใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นสายน้ำที่เพิ่นได ได้ยินเสียงไดน่าสิได้น้ำยังฮดบ่แล้วพี่น้อง ได้ขึ้นหน้าโคกพู้นแหละ <laughs> คันสิเอาน้ำกอกก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำกอกบัดปานนี้ไผผ้าผัดบ่ถึงบัดนี้ คือบ่มีสายมันหั้นแหละก็เลยจำเป็นต้องได้มาตั้งแต่อยู่หนองเนาะ ก็สายไผบ่ถึงแล้วก็บ่อยากย้ายนี่ก็มีน้ำอยู่นี่พี่น้องนี่ เพราะเราก็ไว้ฮดเนาะฮดบ่อนมันใกล้แน่ หน้าเทิงก็มีก็มีสางคือกันทุกคน <coughs> เจาะคือกันเนาะ อืมกระป๋อมปะ อันนี้ก็เป็นห้องไอ้พอเลย ว้าย ป้าโต เกือบข่อยตกพี่น้อง มอแต่ว่าเนาะ ลมอู้สะบัดหนึ่งกระตก อันนี้เป็นปลูก มันเฮากะลามเครือพี่น้อง เฮากะลามเครือเนาะก็สิปลูกเบิดละทีบอันนี้ กระถางที่สบิวซื้อหวังสงกรานต์นี่เนาะเจาะ เพิ่นเอามาไว้ใส่น้ำพี่น้องบ่มีฮอดน้ำซ้ำ ลามเครือไปแล้วนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาขึ้นมาเบิ่งกันนะ บ่ได้หนีแต่สวนบ่ได้ไปไสเนาะ พ่อก็บอกจำพรก็เวียนเกิดอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> เวียนเกิดบักโมบักแตงเนาะ บักโมเพิ่นก็ได้พี่น้องเฮาก็เริ่มเป็นหมากซ้ำนี้เนาะ นี่ดิ เริ่มแล้วพี่น้อง กำลังเนาะกำลังเบ่งกำลังไอแล่นหน่วยใหญ่ก็มีนี่ แต่มันก็บ่เห็นดกเนาะพี่น้องเพิ่นแยกเพิ่นคัดออกเลยนะสบิวก็เพิ่นจะให้สบิวหาสั่งซื้อนะพี่น้อง กล่องโฟมมาเลย งามอะไร มันก็มาคอยมาหาขวดหมุนเบิดข้ามมึงแตงโมนี่ <coughs> ลมมันแห้งพี่น้องเอ้ย ผัดหมุนบ่เลยเสเด้อ อย่ามาเด้อ ตะกี้เพิ่นมาค้างอึ่งอยู่นี่มันไปเบิดตี้เนาะพี่น้องไผไปสิไปค้างอึ่งมันไปเบิดเลยเนาะ ยังบ่เห็นมีหมากเนาะหรือว่าเฮาก็ ยังบ่ทันได้มีหมากว่าเฮาก็เป็น หมากน้อยๆน้อยๆเนาะหมากยังบ่ใหญ่ นี่ตัวเพิ่นปลูกใหม่ ปลูกเบิดทีบนี่พี่น้อง เขามีไผ่ภาคก็ดีคือกันเนาะอยากได้สายไผ่อยู่ส สบิวอยากได้สายไผ่เน่งมาแต่เทียงนะเนาะมาใส่เทียงนี่ เพราะว่าสางสบิวก็มีแล้ว อ่าไดก็มีแล้วพี่น้อง บ่มีแต่ไผ่เดี๋ยวนี้เนาะบ่มีสายไผ่ไผ่เขามีแล้วบ่มีสายไผ่ เป็นโฮสตัวนี้บ่หรือเป็นโฮสนาโคก อันนี้เพิ่นสิปลูกน้ำล่างปลูกหลาหมูตัวนี้ก็งามเนาะออกข้างเอาอันนั้นบ่ละ ยอดบ่ละ คำบ่นอนเผานี่เขาหลักเลยพี่น้องเอ้ย ขี้หลักกะลายชั่วโมงนี่ โอ้ มีแต่หมักโมเบิดที่บัดนี้ มาก็มานะ นี่ อันนี้เป็นสวนนา เทิงผู้บาจำพรเพิ่นอยู่ ก็อีพ่อ หมักโมอีพ่อนี่ หมักอึอีพ่อนี่ หมักอึ หมักอึ แล้วก็หมักเพชร สมาปิพี่น้อง โอ้หมักแตงอีพ่อโอ้ต้นงิ้วนะอันนี้ โอ้ต้นงิ้วนะ กำลังสิจัด ต้นมะม่วงค่อยบ่ ใหญ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย หากยังบ่เห็นเป็นดอกปีนี้เนาะกกใหญ่ๆกว่าหมู่ กกกล้วยอีพ่อก็งามงาม โอ้หมักแตงเพิ่น โอ้ หมัก แตงพวกพี่น้องเดี๋ยวสบิวสิให้ไปเบิ่งอัน ใดเฮาเนาะ <coughs> กกมักนาวมักอันขี้หูดก็งามเบิดละ ตั้งแต่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้พุ่นแหละ นี่ก็บ่ได้ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย นี่ได้ใดก็นะ ถ้ามีสายไฟนี่ก็สบาย ใดขึ้นเนาะ นี่ได้สบิว บ่มีสายไฟมีแต่รถอีแตนใดขึ้นอันนั้นมักเพชรอีพ่อ นี่พ่อเพิ่นเฮ็ดหยังเอาป่าบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมักโมบาจำพรเนาะพี่น้อง นี่มะกล้วย มะกล้วยอีพ่อ มะกล้วยลูกนี่พี่น้อง <gasps> กล้วย อืม มาแรกนี่ก็สิไปบุญพี่น้อง ก็จะชวนไปบุญเนาะมื้อแลงนี่บุญวันที่สองบุญวันศาสตร์พี่น้อง บุญทหารบ่สบิวกับประจักษ์ อืม มาแกล้งก็คืออะไรใช่ ใบกูดกูดกรีดพี่น้อง มันแตงไอ้พอนะ
ก่อนะ
ปูตุ๊
ต้องไปเที่ยวนะ
มักโมก็ได้
ไปกินเที่ยวหลักตาย
หดแล้วล่ะ
ยังยังแถว สบายดีพี่น้องหดงูนำกันเด้อ
ก็มักโมบาจำพรเนาะพี่น้อง
พูดไปมันหมดเลย
เป็นหมากแล้วสบิวกับบ่ได้มาเบิ่งจากเถื่อฮักก็สิมามื้อนี้พี่น้อง แค่ใด แค่นี้
นี่มา
ใช่ อันนี้ก็สิเป็นอัน อันบาจำพรเนาะพี่น้อง
นี่หากระหมาก
เพิ่นเป็นเกษตรแล้วได้พี่น้องเอ้ย อันนี้มักโมเพิ่นกำลังเป็นหมากคือบ่เห็นดก
โอ้มันฟันหมากเบิด
หมากเดียวนี่
หมากร้ายมันสิเห็นอยู่ใน
เครือ
โดกโพดเรือมันโดกโพด
เหมือนหมากมันดกบ่พ่อเฮ็ดงานกันเนาะ พ่องมป่า
มันมาจากหมากนะหมูให้หมากง่าย
พี่น่ะบ่ได้มีหมากมีแต่ใบมันอันนี้
กำลังศึกษาอยู่
เอาดิ
เด้หมากเห็นนะ
เออ
นี่ นี่ โอ้
กำลังศึกษาอยู่พี่น้องเผื่อศึกษาก็จะคายเบ่ละ นี่
หมากน้อยมันมืดกล่อง <laughs> พอดีทับใส่หัวกิน
ห้องก็ใหญ่บ่
อืมน่ากันไง
งามเลยดินอันนี้เนาะ
งามแต่ว่าสู้ตัวนั้นบ่ได้ครับ
ตัวใด ตัวลุ่มฮะ ใบลายอะไร
ไม่ได้ งูคนละพัน
อันที่ไร อืมพี่น้อง
เบิดนี่จักว่าสู้แถวเดียวนี่ในมือนาบ่ได้นาลูกบ่ได้บ่จัก
จักแหละ
นาลูกหมากลายเด้อตัวนั้น
เออหน้าลุ่มหมักกองกองอยู่คนละสายพันธุ์บ่
มีพันหนึ่งเป็นพันเดียวกับตัวนั้นแหละตัวนั้น
อีพ่อ แกะ ได้ที่พ่อ อีพ่อตึกแห่ ตึกแห่กินเขาวบ่มีแนวกินเห็นบ่ ปลาบ่ได้ปล่อย งัวกับกวหญ้าก็บ่มีกินในเทิง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็พ้อกันคลิปหน้าพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะสบายดี